สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูหัตถยาอุทิประดิษฐ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูพลอยค่ะ ตั้งเป้าไว้ว่าก็จะเป็นครูที่ดีที่สุดนะคะ ที่ทำได้นะคะ ยากนะคะ การที่เราจะได้แบบว่ามาเป็นครูที่ดีแล้วก็ที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าการเป็นครูแน่นอนว่ามันไม่ได้สอนแค่เรื่องความรู้อย่างเดียว มันต้องส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของเด็กด้วย คือช่วงแรกเนี่ยตอนที่เราเรียนนะคะ เราก็แบบไม่ได้มีจุดมุ่งหมายตั้งแต่ต้นว่าจริงๆอ่ะเราอยากเป็นอะไรกันแน่แล้วก็เลยเลือกสายวิทย์คณิตทีเนี้ยเราก็ช่วงม.ปลายก็ได้แบบคลุกคลีกับคุณครูฝึกสอนนะคะ ก็ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกัน เราก็เลยว่า เราก็ได้นี่แล้วก็ทำได้ค่ะเราก็เป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะมาเป็นครูในตรงนี้ค่ะ เดิมทีเนี่ยเราก็เป็นคนที่แบบถนัดในรายวิชาภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยเหมือนเด็กไม่ค่อย เห็นความสำคัญของภาษาไทยสักเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยที่จะเลือกเรียนในวิชาภาษาไทยตรงนี้เพื่อเติมความรู้ของเราเข้าเรื่อยๆ มาถ่ายทอดให้เด็กนักเรียนของเราในรุ่นหลังเนี่ยค่ะ จังหวัดที่เราเกิดถิ่นกำเนิดของเราอยู่ที่นี่ ก็เลยเลือกที่จะมาสอนที่นี่ เพราะว่า ละแวกใกล้เคียงในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยมันก็มีเด็กที่อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะมีปัญหาทางครอบครัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในชุมชนเนี่ยก็มีพวกยาเสพติดเนาะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกๆหมู่บ้านตอนนี้ยาเสพติดเข้าไปแทรกซึมอยู่เด็กๆก็เห็นเราก็เลยที่จะมาเข้ามาช่วยสอนช่วยให้เขาเนี่ย ไม่หลงไปในทางที่ผิด ดึงเขากลับมาเรียนให้ได้มากที่สุด จุดเริ่มต้นเลยนะคะ จุดเริ่มต้นที่เข้าสู่ในชมรม To be number one คือเราเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นช่วงประมาณม.2 ม.3 นะคะ มีคุณครูนั่นแหละค่ะ คุณครูก็มาแบบ ไปไหมไปอยู่แบบชมรม To be number one ด้วยกันไหมตอนที่ครูเขามาชวนก็คือเหมือนกับว่าได้ไปเที่ยวได้ไปอยู่ที่โน่นที่นี่ไปออกพื้นที่บ่อยอะค่ะ เราก็อยากไปเนาะโอกาสที่เราจะไปเที่ยวอะมันแบบไม่มีด้วยความที่แบบผู้ปกครองอะตอนเด็กๆเป็นห่วงการเดินทางนู่นนี่นั่นนะคะ ก็แบบถ้าไปกับคุณครูมันก็ดีเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะไปตรงนั้น แล้วก็เลยเข้าไปสู่ในชมรม To be number one ตอนที่เข้าไปอยู่ในชมรม TO BE ตอนแรกก็ไปดูก่อนว่าพี่เขาทำอะไรไปเป็นเด็กตัวเล็กๆน้อยๆกับเขาก่อนนะคะก็ในชมรมก็มีแบบให้เล่นกีฬาบ้างมีการละเล่นพื้นบ้านบ้างนะคะแล้วก็แบบให้คำปรึกษาต่างๆแบบนี้ค่ะจนวันหนึ่งโตคือแบบโตขึ้นด้วยอยู่มานานแล้วในชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะก็เลยเข้าไป อยู่ในแกนนำของชมรมด้วยค่ะสำหรับ3 ปีที่เข้าไปอยู่ในชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะมันก็มีกิจกรรมหลากหลายที่ให้เราเนี่ยเข้าไปทำนะคะทีเนี้ยก็ได้พัฒนาตัวเองจากตรงนี้ค่ะ ด้วยการที่ทำกิจกรรมซ้ำๆพิธีกรบ้าง นันทนาการน้องๆบ้างพี่เลี้ยงในค่ายคืนสู่เหย้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีความกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะพูดมากขึ้นกล้าที่จะแบบมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้นนะคะจนสิ่งนั้นแหละสามารถทำให้เรานำมาใช้ได้จนถึงทุกวันนี้กับการที่เราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน เพราะว่าชีวิตความเป็นครูมันต้องเจอคนหลากหลาย ก็อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคะที่ อยู่ใน การศึกษาหรือว่าบางคนอาจจะขาดโอกาสไม่ได้รับการศึกษานะคะก็ขออย่างเดียวเลยว่าต้องมีวินัยมีความรับผิดชอบแล้วก็อย่าไปหลงมัวเมากับพวกกิเลสตัณหาต่างๆมากมายอย่างเช่นพวกยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่ที่คิดแค่ลองนะคะ อาจจะติดพอติดทีเนี้ย ไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วก็อยากให้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนของตรงนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้เป็นอยากทำอะไรก็ได้ทำ